สวัสดีครับ บทที่ 10 นะครับ การนำเสนอภาพถ่ายผ่านสื่อเพื่องานนิเทศศาสตร์นะครับ ในบทนี้ก็จะพูดถึงการใช้ภาพไปใช้ในงานนิเทศศาสตร์ประเภทต่างๆนะครับ ดูเนื้อหานะครับ การนำเสนอภาพถ่ายผ่านสื่อเพื่องานนิเทศศาสตร์นะครับ สื่อภาพถ่ายนะครับมีบทบาทสำคัญในงานนิเทศศาสตร์นะครับ เป็นเครื่องมือที่สามารถสื่อสารเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วภาพถ่าย ที่นิยมใช้ในงานนิเทศศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์ สื่อสิ่งพิมพ์ข่าวประชาสัมพันธ์หน่วยงานต่างๆนะครับ ก็มีความสัมพันธ์ นะฮะแล้วก็มี ความนิยมมากขึ้นนะครับสำหรับหน่วยงานที่ต้องใช้ภาพถ่ายเนี่ยสำหรับประชาสัมพันธ์หน่วยงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ตลอดจนภาพบุคคลภาพอาหารนะฮะ ซึ่งช่างภาพเนี่ยต้องอาศัยประสบการณ์นะฮะแล้วก็องค์ความรู้เกี่ยวกับการถ่ายภาพ ในแต่ละประเภทด้วยนะครับ ทีนี้มาดูการนำเสนอภาพถ่ายในสื่อสิ่งพิมพ์นะครับอันดับแรกนะครับ สื่อสิ่งพิมพ์นะฮะมีทั้งสื่อที่เป็นกระดาษและก็สื่อออนไลน์นะฮะเพราะฉะนั้นการถ่ายภาพ นะครับสำหรับสื่อที่เป็นกระดาษนะฮะเช่น นิตยสารวารสารแผ่นปลิวนะฮะแผ่นพับโปสเตอร์จดหมายต่างๆเนี่ย เราก็นิยมถ่ายภาพ เพื่อที่จะใช้เป็น ที่ระลึกนะฮะ ทำปฏิทินทำสมุดบันทึกหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะมันจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับ ยาวนานนะครับ เนื้อหาต้องออกแบบให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายนะครับโอเค มาดูนิตยสารนะครับ นิตยสาร ก็คือ การจัดพิมพ์ในรูปเล่มที่สวยงามนะครับ ดึงดูดใจแล้วก็เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่เฉพาะ ได้ยาวนานกว่าหนังสือพิมพ์นะครับ นิตยสารนะฮะยกตัวอย่างนะครับ ในปัจจุบันอาจจะมีให้เห็นน้อยลงนะครับ นิตยสารที่รายงานเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆนะฮะ โดยอธิบายนะฮะด้วยภาพแล้วก็ตัวหนังสือนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนิตยสารนะครับ นิตยสาร โอเค แบบนี้นะฮะอันนี้เป็นนิตยสารนะครับ นิตยสารบุคคลนะครับ Personal Magazine นะเป็นนิตยสารที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับบุคคล ชื่อเสียงในวงการต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นการถ่ายภาพนะฮะก็ต้องใช้เทคนิคการถ่ายภาพบุคคลนะฮะ อาจจะเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการนะก็ขึ้นอยู่กับ นิตยสารนั้นๆนะครับ อย่างเช่นคู่สร้างคู่สมนะฮะอย่างนี้ก็ใช้ บุคคลที่มีชื่อเสียงในการถ่ายแบบนะฮะ โอเค นิตยสารประเภทชายหญิงนะครับ เป็นนิตยสารเนี่ยที่มุ่งเน้นสำหรับ ผู้ชายหรือว่าผู้หญิงนะฮะก็จะมีเนื้อหาที่เฉพาะทางไปเลยนะฮะถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นงานอดิเรกการผจญภัยท่องเที่ยวนะเนื้อหานะฮะส่วนผู้หญิงก็จะเป็นเรื่องของแฟชั่นนะฮะการบ้านการเรือนแม่และเด็กความงามพวกนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นการถ่ายภาพบุคคล ของ นิตยสารประเภทชายหญิงเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของเสื้อผ้าแฟชั่นนะเครื่องแต่งกายนะเครื่องประดับแบบนี้เป็นต้นนะครับ การโพสท่าทางถ่ายก็จะเป็นธรรมชาตินะครับ โอเค ประเภทต่อไปนะครับ หนังสือพิมพ์นะครับ หนังสือพิมพ์เนี่ยก็จะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ที่มีเนื้อหา ใหม่สดทันเหตุการณ์นะ ภาพ ข่าวที่ปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์นะฮะก็จะเน้นที่ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ มันจะแตกต่างกับสื่อสิ่งพิมพ์ประเภทอื่นๆนะฮะที่ประเภทอื่นๆเนี่ยก็ต้องมีการเตรียมสถานที่การจัดแสงอะไร แต่ว่าการถ่ายภาพข่าวเนี่ยจะเน้นในเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะเราไม่สามารถที่จะเตรียมอะไรได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้น ก็ต้องมีความรวดเร็วในการถ่ายภาพนะครับ โอเค ประเภทต่อไปนะโปสเตอร์โปสเตอร์นี่มีการ จัด composition ของภาพ มีการ ใช้โปรแกรมสำเร็จรูปในการตกแต่งนะมีการจัดแสง เยอะแยะมากมายนะฮะเพราะฉะนั้นการถ่ายภาพเพื่อใช้ประกอบโปสเตอร์เนี่ยก็ต้อง มีการจัดฉากแล้วก็การ ใช้โปรแกรมสำเร็จรูปนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ โอเค แผ่นพับ แผ่นพับก็คล้ายๆกับโปสเตอร์เนาะแต่ว่ามีขนาดเล็กสามารถพับได้นะ ก็จะใช้ รูปภาพ สีสันสวยงามนะครับ มาประชาสัมพันธ์ โครงการต่างๆ หรือว่าหลักสูตรต่างๆนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของแผ่นพับนะฮะแผ่นพับที่นิยมใช้กันก็จะเป็นพับ 3 แบบนี้นะฮะโอเค เอากระดาษ A4 มาพับ 3 ในแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับโอเค ทีนี้มาดูเรื่องการนำเสนอภาพในสื่อออนไลน์กันบ้างนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยสื่อออนไลน์ กำลังเป็น ที่นิยมเป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากว่าสังคมปัจจุบันนิยมสื่อสารกันในโลกออนไลน์นะฮะทุกคนมีเทคโนโลยีมีมือถือมีแอปพลิเคชันต่างๆนะฮะเพราะฉะนั้นการถ่ายภาพ ด้วยกล้องมือถือเนี่ยแล้วก็เอาลงโซเชียลเนี่ยมันสามารถทำได้ง่ายนะครับ การ ขั้นตอนในการ สื่อสารเนี่ยจะน้อยลงนะครับ เพราะว่าทุกคนมีเทคโนโลยีในมือนะฮะ นี่นะฮะสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะ Instagram YouTube อะไรต่างๆนะฮะ การถ่ายภาพเนี่ยมันจะทำได้อย่างรวดเร็วทันทีทันใดเลยนะฮะ ใช้สมาร์ทโฟนมือถือนะปัจจุบันสมาร์ทโฟนเนี่ยก็สามารถถ่ายรูปได้ละเอียดมากขึ้นนะฮะมีทุกเทคโนโลยีในการถ่ายภาพมากขึ้นนะฮะใช้เลนส์วายเลนส์ tele หรือว่าเลนส์ปกติอยู่ในกล้องตัวเดียวนะฮะมีตั้ง3เลนส์แบบนี้เป็นต้นนะครับ กล้องก็มีความละเอียดมากขึ้นนะฮะ โอเค หัวข้อของข้อนี้นะฮะเป็นเรื่องของการจัดไฟล์ภาพเพื่อนำเสนอภาพถ่ายนะฮะ สิ่งที่เราต้องพิจารณาเป็นอันดับแรกเลยก็คือความละเอียดของภาพนะฮะความละเอียดของภาพเนี่ยเวลาเราเอาไปใช้พิมพ์เนี่ย ในความละเอียดเครื่องพิมพ์นะฮะ300 dpi เนี่ย บางทีเราต้องใช้ความละเอียดของภาพค่อนข้างสูงนะครับ ความละเอียดของภาพอย่างที่เราเรียนกันมาตั้งแต่ต้นๆนะความละเอียดของภาพมีหน่วยเป็นพิกเซลนะฮะเพราะฉะนั้นกล้องแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีความละเอียดบอกอยู่แล้วว่ากล้องเนี่ยความละเอียด 10 ล้านพิกเซล 20 ล้านพิกเซลนะฮะ รูปที่ถ่ายได้เนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับแต่ละกล้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการถ่ายภาพที่มีความละเอียดสูงเนี่ยเราต้องดูด้วยว่า วัตถุประสงค์ในการเอาไปใช้งานนะใช้เพื่ออะไรนะฮะ ถ้าใช้ในระบบสิ่งพิมพ์นะต้องมีคุณภาพของภาพค่อนข้างสูงค่อนข้างละเอียดนั่นเองนะ ต่อไปเป็นรูปแบบของไฟล์นะไฟล์ที่เอาไปใช้สำหรับ ตกแต่งนะครับหรือว่าเอาไปใช้งานได้เลยเนี่ยก็แตกต่างกันนะฮะอย่างเช่นไฟล์ JPEG นะฮะไฟล์ JPEG เนี่ยเป็นไฟล์ที่นิยมมากที่สุดนะครับคือสามารถเอาไป ใช้งานได้เลยเนื่องจากตัวกล้องเนี่ยมีการบีบอัดไฟล์นะครับให้มีขนาดเล็กนะครับประหยัดเนื้อที่นะฮะ แล้วก็ไฟล์มี ขนาดเล็กเนี่ยแล้วก็มีสีสันที่สวยงามด้วยนะฮะเพราะฉะนั้น ไฟล์ JPEG เนี่ยจะเป็นที่นิยมมากนะครับส่วนไฟล์ PSD เนี่ยหรือว่าไฟล์ GIF เนี่ย จะใช้สำหรับ สู่ขั้นตอนของคอมพิวเตอร์ต่อไปเพื่อเอาไปตกแต่งอีกทีหนึ่งนะฮะหรือแม้กระทั่งไฟล์ RAW นะฮะไฟล์ RAW อย่างที่เรียนกันมานะก็คือไฟล์ดิบๆที่ยังไม่ผ่านการตกแต่งใดๆทั้งนั้นนะฮะจะเป็นข้อมูลดิบอยู่ใน มือถือหรือว่ากล้องถ่ายรูปของเรานะฮะ จะทำงานผ่าน Metadata นะฮะก็คือเป็นไฟล์ต้นฉบับนั่นเองนะฮะเราสามารถที่จะเอาไปแต่งแสงแต่งสีอะไรทีหลังได้นะแต่ไฟล์ชนิดนี้นะจะมีปัญหาก็คือเป็นไฟล์ที่ค่อนข้างใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้นก็ ต้องมีตัวเก็บบันทึกข้อมูลที่มีขนาดความจุสูงนิดนึงนะครับ โอเคทั้งหมดนี้ก็คือการนำไปใช้เพื่องานนิเทศศาสตร์นะการนำภาพถ่ายไปใช้เพื่องานนิเทศศาสตร์ครับผม